ครับสวัสดีครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ ก็เย็นนี้อัมก็นำมีดควานช้างของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพแล้วก็ของหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามมาให้รับชมกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเริ่มจากของหลวงพ่อเดิมก่อน นี่นะครับเล่มนี้ก็เป็นมีดควานช้างหลวงพ่อเดิมอันนี้เป็นยุคต้นๆ อายุก็ปาไปเป็นร้อยปีแล้ว ความยาวด้ามรวมฝักอยู่ที่ประมาณ สิบหก นิ้ว เฉพาะใบเขาก็ประมาณ เก้า นิ้วถึง เก้า นิ้วครึ่งนะครับ เล่มนี้ได้มานานมากแล้วครับ แล้วก็เป็นมีดที่สวยมากด้วย ราคาเป็นถ้าเทียบกับระดับควานช้างถือว่าไม่แพงเลยครับสำหรับมีดเล่มนี้ รัดหวายใหม่ให้นะครับ ของเดิมเขาชำรุดไปแล้ว จะขอรีวิวแบบเร็วๆนะครับ เพราะว่าแสงจะหมดแล้ว วันนี้ไปส่งมีดมาด้วยนะครับ ลูกค้าเขานัดรับ อ่า นี่นะครับ ก็จะเป็นใบมีดแบนๆ แล้วก็ไม่ค่อยหนาเท่าไหร่ แต่เรื่องความเก่าของเหล็กเนี่ยต้องบอกเลยว่าเล่มนี้เก่ามากแล้วก็สวยงามมาก เป็นมีดที่ผ่านการใช้งานมาพอสมควรนะครับ อันนี้เป็นลายโพ เป็นโพโบราณศิลปะยุคต้นๆนะครับ สวยงามมาก ใบเขาก็ตกอยู่ที่ประมาณ เก้า นิ้วถึง เก้า นิ้วครึ่งนะครับ เล่มนี้สวยมากเลย แล้วก็ยังคงรอเจ้าของอยู่นะครับ เป็นมีดที่เจ้าของเดิมเนี่ยเขาเป็นพรานป่ามา เป็นพรานป่านะครับ แต่ผมไปได้มันได้รุ่นลูกเขาแล้วแหละ รุ่นพ่อเขาก็เสียไปแล้วนะครับ เจ้าของมีดคนนี้ก็ได้ส่งต่อมีดนี้มาให้กับลูก เขามีหลายเล่มนะครับ ก็เลยแบ่งเขามาได้เล่มนึง ซึ่งเป็นมีดที่ผ่านการใช้งานมาอย่างโชคโชน อย่างสมบุกสมบันนะครับ ใครที่ชอบมีดเก่าๆ มีประสบการณ์สูงๆ ก็แนะนำเล่มนี้เลยครับ ดูสิครับว่าข้างนี้ยังอัดแน่นด้วยมวลสารศักดิ์สิทธิ์เต็มเหนียวเลยนะครับ ใช้ทำน้ำมนต์ได้ แล้วก็มีดควานช้างเล่มนี้น้ำหนักไม่เยอะนะครับ น้ำหนักเบา เหล็กเขาไม่ได้ใหญ่นะครับ ก็พกพาสะดวกนะครับ พกพาเข้าป่านะ ถางกิ่งไม้นู่นนั่นนี่กิ่งเล็กๆน้อยๆถางได้นะครับ แล้วก็ยังเป็นอาวุธประจำกายในการปกป้องคุ้มครองได้ด้วยนะครับ ทั้งคุณไสยมนต์ดำต่างๆ นำไปไว้บนหิ้งพระที่บ้านก็จะช่วยคุ้มครองคุ้มภัยให้บ้านเรือนรอดพ้นจากพยานอันตรายทั้งปวงนะครับ ป้องกันอัคคีภัยได้ด้วยนะ พุทธคุณมีดหมอหลวงพ่อเดิม ดีครอบจักรวาลนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้ยุคต้น ราคาไม่สูงนะครับทุกคน ราคาเบาๆจับต้องได้นะครับ อ่าต่อไปหลวงพ่อกรวยวัดโฆสิตาราม เล่มนี้ก็สวยมากเลยนะ เป็นมีดยุคต้นๆของหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะครับ อายุก็ อืมแปดสิบกว่าปีแล้วแหละ จะไม่เก่าเท่าหลวงพ่อเดิมนะครับ แต่ว่าความสวยงามแล้วก็ความเข้มขลังเนี่ย ไม่ได้แพ้หลวงพ่อเดิมเลยครับ ด้ามไม้ฝักไม้ความยาวก็ด้ามจรดฝักก็อยู่ที่ สิบเก้า นิ้ว เฉพาะใบเขาก็อยู่ที่ประมาณ สิบ นิ้วนะครับ จะเล่มยาวแล้วก็ใหญ่กว่าเมื่อสักครู่นี้ อันนี้จะเป็นอลูมิเนียมขาปิ่นโตนะครับ ส่วนกั่นเขาก็รู้สึกว่าจะเป็นเงินบริสุทธิ์ผสมกับเหล็กนะครับ ก็จะมีความงดงามแวววาว ตัวฝักไม้นะครับ ก็จะมีการแกะสลักเป็นรูปรามเกียรติ์น่าจะเป็นหนุมานนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยก็สวยงามมาก เดี๋ยวโอ้เดี๋ยวให้รับชมด้านในใบมีดนะครับ มีดเล่มนี้สวยมาก เหล็กสวยมากเลยทุกคน เหล็กดำขลับแล้วก็มีความเหลือบลุ้งด้วยนะครับ แต่ตอนนี้แสงเขาน้อยก็เลยอาจจะมองไม่เห็นความงดงามที่อ้ำบอกนะครับ คือเหล็กเหลือบลุ้ง มีดสวยมากนะครับ อักขระยันต์สลักไว้สวยงามชัดเจน มีดหมอหลวงพ่อกวยเล่มนี้ต้องบอกว่าสุดยอดนะครับ เป็นควานช้างด้วยใครที่ชอบมีดเล่มใหญ่ๆ มีดยุคต้นๆของหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามผู้ที่ได้รับฉายาว่าเทพเจ้าแห่งโชคลาภและความสำเร็จนะครับ ขอได้ไหว้รับเลยทำน้ำมนต์ก็ได้ป้องกันอาถรรพ์นะครับ ภูตผีปีศาจทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ตามความเชื่อ ก็สามารถช่วยป้องกันสิ่งเหล่านั้นได้นะครับ หลวงพ่อกวยลูกศิษย์ลูกหาเยอะมาก อามก็คิดนะครับว่าถ้าปล่อยมีดเล่มนี้ได้ ก็ว่าจะไปกราบท่านที่วัดนะครับ ไปกราบสรีระสังขารท่านเนาะเนี่ยสวยงามมากเลย ลายหนุมานนะครับ ลายเดียวกับฝักเลย อันนี้ก็จะเป็นอักขระยันต์นะครับ ที่สลักไว้อย่างงดงามลึกนะครับ ก็นำมาถ่ายรีวิวให้รับชมนะครับ เผื่อจะต้องตาถูกใจใคร เผื่อใครอยากได้ครอบครอง อยากได้เป็นเจ้าของนะครับ ก็แอดไลน์มาคุยกัน โทรมาติดต่อสอบถามกันได้ครับ อ้ำส่งจริงส่งเร็วนะครับ ถ้าอยู่ใกล้กันอยู่กำแพงเพชรเนี่ยอันเนี้ยยินดีไปส่งให้เลย หรือแม้แต่อยู่แถวตากนครสวรรค์ลำปางก็สามารถไปหาได้นะครับ จะได้เจอกันด้วยพูดคุยกันด้วยเนาะ ยังไงถ้าสนใจก็อย่าลืมโทรมาติดต่อสอบถามได้นะครับ ส่งฟรีไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส นะครับ หรือมานัดรับได้ที่กำแพงเพชรหรือจะเข้ามาที่บ้านของอ้ำก็ได้นะครับ จะได้รู้จักกันด้วยเนาะ มีวัตถุมงคลให้เลือก หลากหลายโดยเฉพาะประเภท มีดหมอนะครับ ชอบเล่มไหนสนใจเล่มไหนสามารถ มาเลือกดูเองได้เลยนะครับอ้ำทำช่องมาเดือนนี้ก็เข้าเดือนที่เจ็ดแล้ววิดีโอก็ ปาไปสามร้อยกว่าแล้วนะครับ ถ้าอ้ำโกงอ้ำหลอกลวงส่งไม่จริงไม่ตรงปก ป่านนี้ช่องโดนลบไปแล้วนะครับยังไงก็อยากให้ทุกคนสบายใจกับ เรื่องเหล่านี้ได้นะครับแล้วก็ อ้ำเนี่ยมีการถ่ายรูปใบหน้าตัวเอง ลงในสื่อโซเชียลตลอดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าอ้ำไป โกงใครหรือทำอะไรไม่ดีเนี่ยอันนี้ตามตัวอ้ำได้เลยนะ location ต่างๆข้อมูลที่อยู่อะไรก็ บอกเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับว่าอยู่กำแพงเพชรอยู่อำเภอโกสัมพีนครนะครับยังไงก็ อยากให้ทุกคนสบายใจนะจุดๆนี้นะครับว่าอ้ำเนี่ยไม่หลอกไม่ลวงใครแน่นอนนะครับ แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าใครอยาก เจอตัวจริงนะครับอยากมาดูวัตถุมงคลที่บ้านนะครับก็ยินดีนะครับแต่ต้อง บอกล่วงหน้าสัก หนึ่งถึงสอง วันนะครับจะได้ อ่าเคลียร์ที่นะครับจะได้ ต้อนรับแล้วก็จะได้จัดหาวัตถุมงคลที่ท่านจะอาจจะสนใจเนี่ยมาให้ชมให้เลือกกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ กำลังทำบ้านใหม่ด้วยเนาะ ถ้าจะเข้ามาก็โทรมาบอกโทรมาคุยกันล่วงหน้าสักวันสองวันนะครับ จะได้สะดวกในเรื่องของสถานที่เนาะ ครับยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ พยายามจะหามีดใหม่ๆมีดสวยๆมาให้ ชมกันเรื่อยๆนะครับแต่ว่าช่วงนี้หายากมากแล้วก็ มีดเดี๋ยวนี้ราคาแพงนะครับราคาสูงมากเลย ยังไงก็อาจจะมีเล่มเก่าๆลงไปให้ดูเรื่อยๆก่อนนะครับ ยังไงถ้าชอบสนใจอยากติดต่อบูชานะครับ ติดต่อสอบถามอ้ำมาได้ที่เบอร์ที่อ้ำทิ้งไว้ให้นะ ครับยังไงก็วันนี้ขอบพระคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กันเรื่อยมานะครับขอบพระคุณมากครับอิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมและทีมงานรวมถึง ญาติพี่น้องนะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณมาณที่นี้ครับสวัสดีนะครับทุกคน ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์โชคลาภ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ